สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม พศ 2563 ค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาเช่นเดิมนะคะ พร้อมกับดาวเด่น 6 ดวง ท่านสามารถนำไปวิเคราะห์ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะ ท่านชอบตัวไหนรักตัวไหนก็จับคู่จับ 2 จับคู่ 3 ได้เลยนะคะ เพราะว่าเด่นทั้งวันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยค่ะ ดาวดวงแรกนะคะ คือดาว 5 ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 8 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาว 6 นะคะ ดาว 6 หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทวีโชค และยังเป็นจุลจักร เกาะอยู่นวางลูกที่ 6 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาว 4 ค่ะ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมเช่นกันนะคะ ดาว 4 หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาวิราช มหาจักร ราชาโชคนะคะก็อยู่นวางลูกที่ 5 มีดาว 1 หรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาว 3 ดาว 3 หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวที่ 5 ประจำวันนี้ดาว 7 ค่ะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมเช่นกันนะคะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 2 ค่ะ ดาว 2 หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นราชาโชค เกาะอยู่นวางลูกที่ 2 มีดาว 8 หรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะ อาจารย์แอ้ก็จะคัดมา4ดวงเหมือนเดิมที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ คือ 2 ค่ะ 4 ค่ะ 5 ค่ะ 7 ท่านใดที่ชอบตัวเดียววันนี้อาจารย์แอ้ชอบนะคะ คือ 2 ค่ะ สามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลย รักตัวไหนชอบตัวไหนจัดเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงนี้ และที่สำคัญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันนะคะ ท่านใดที่ร่วมกลุ่มเข้ามาแล้วก็ วิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าในกลุ่มไลน์ของอาจารย์นะคะ จะมีของ ดาวเด่นประจำวันของอาจารย์ท่านอื่นๆในตักศิลาของเราด้วยนะคะ ก็นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ มีอะไรก็สอบถามในไลน์กลุ่มได้เลย หรือท่านใดที่ยังไม่อยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้นะคะ อาจารย์ว่างจะรีบตอบทันทีค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคมีความสุข กับทุกๆวันนะคะ แล้วก็อะไรที่มันรู้สึกหดหู่ใจ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคทุกๆอย่างที่เข้ามาในตัวเรา ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปได้โดยดีที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนนะคะ ที่สำคัญค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็พบกันใหม่กับ ดาวเด่น 6 ดวงในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ